สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ
ตัวนี่เลย
มาดูทีมงานสอรุ่งเรืองอีกรอบครับ เสร็จหรือยัง
ไม่ดูไฟนะ
อ๋ออันนี้บอกว่าสร้างใหม่สร้างยังไง
ไม่นี่
อ๋อ
ปืนยังไงเนี่ย โล่งๆไงเงี้ย
อ๋อ
แต่เองเธอแทนใจคือมาจับ มันปืนเรา
โอเคอยู่
เดี๋ยวนั้นโล่งกราวเลยอัดเอาดอกตัวดอกไงน่ะ เดี๋ยวมัน แค่รถตัดตัด
สร้างตัวนี้ใหม่ครับ แต่ก่อนมันจะเป็นท่อตัวนี้นะยาวมาครอบเพลาตัวนี้เลย
อืม
เวลาถอดเป็นลูกปืนมันถอดยากนะครับของเราก็ยังเป็นอยู่นะครับ เขาทำใหม่นะครับ คือจะเป็นแท่นยึดลูกปืนนะครับอยู่ตรงนี้เลยตรงนี้ก็จะปล่อยโล่งเลยนะครับ
นัด
เป็น ท่อยิงเข้าอุ้มนะครับเนี่ยท่อแทงอุ้มนะครับ
อะไรก็ตัวมาหาม
โอ้เสริมเกลียวอยู่นะครับ ช่วงล่างเสร็จแล้ว ประกอบเรียบร้อยครับโซ่
จ้าลูกอนุทายให้จ้า
โรลเลอร์ล้อนำ
ทายดูร้อนเลย
อ๋อ
แต่งก็ได้
แต่กันนะ
นี่เปลี่ยนเสื้อแดงเลย
เดี๋ยวดูล้อนำก่อนนี่ครับล้อนำใหม่ ช่วงล่างเขาเสร็จแล้วนะครับ ตู้นวดก็ประกอบแล้วครับ ตรงวินมอเตอร์ตรงวินปั๊ม ทำยังไง เอา แยกเลยเหรอ นี่ อ๋อนี่ครับสูตรไหนอีกเนี่ย
ใส่เอ๊ะ
โอ้
เลยดี
ตัวนี้น่าจะใส่ไหมแล้วนะ ตัวที่เราเห็นว่ามันหลวมนะครับ แต่ใช้เพลาตัวเดิมหรือเปล่า โอ้น่าจะเปลี่ยนเตอร์มูเล่กับริมเอา แล้วก็จะทำเป็น แยกขับนะครับตัวนี้ไปขับตู้นวด ตัวนี้ก็มาขับปั๊มต่างหากเลยนะครับเนี่ย มันจะได้แรงขึ้นหรือเปล่า
เอออย่าบ่อยเลย มันเพื่อจะคือ
ถอดมาจากตรงนี้นะครับแต่ก่อนมันจะเป็นตัวนี้ นะ เนี่ยลูกนี้จะมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็สายพาน สายพานขับเครื่องนะครับขับตัวนี้ นะครับแล้วก็สายพานจากตรงนี้ ไปขับตรงนี้นะครับ อ๋ออันนี้ก็คือถอดตัวนี้ออกมาใส่ข้างหลังเลย แล้วก็นี่ครับ ใช้สายพานยาวเอานะครับ ยาวขึ้นกว่าเดิม มันก็จะได้ไม่ต้องหลายต่อนะครับปกติตัวนี้ ขับอันนี้แล้วก็จากตัวนี้ไปขับตู้นวด อันนี้ก็จากนี้ไปขับตู้นวดเลย อันนี้ทำอะไรการ์ด
បាទម៉ាកលេងទៅលើ
ฮะ
ដាក់ខ្ញុំ
อ๋อเนี่ยการ์ด
ជើ ជួល
roller ยาว
នេះក៏តែតែ
เขาดัดเอาเหรอ ไม่ไม่ซื้อใหม่เลย
ដេញទៅអូម៉ាកនោះ
โอ้โหโค้งขนาดนี้แล้ว
ប្រយ័ត្នមក
โอ้โห จะดัดได้ไหมเนี่ย ดูครับโค้งเป็นงูเลย
ឡើងតមូហ្មង មកទៅ
เกลียวนะครับก็เสริมแล้ว เหลืออะไรอีกหมดแล้ว อ่ะเสร็จแล้วนะครับเหลือ เชื่อมตัวนี้หน่อยก็ ประกอบท่อนะครับใส่เกลียว
នេះបន្តិចណែសិន
ก็น่าจะเสร็จเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ
เธอพี่ไงหมดเธอพี่ไง
โอ้โห พร้อมใช้งานทีนี้ก็รอเกลียวเลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ทีมงานส.รุ่งเรืองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมที่จะลงงานเลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกับทีมงานนี้อีกทีก็น่าจะตอนเกี่ยวนะครับถ้ามีเวลาก็จะไป ถ่ายมาให้ดูนะครับ โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ